สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะฮะเป็นงานของ HEMOXION นะครับ เป็น BAFFARION นะครับ อันนี้จะเป็น collab กับ TOYSCOMIC นะครับ เป็นงาน collab กัน กล่องเนี่ย อันนี้กล่องมาเป็นกล่องน้ำตาลนะฮะ ยังไม่ได้แกะจากด้านในเลยนะครับ กล่องโคตรใหญ่ ใหญ่เวอร์ กล่องใหญ่เวอร์เนี่ยโอ้ ก็เป็นสเกล1:100นะฮะ BAFFARION โดยรวมก็ไม่มีอะไรนะ กล่องน้ำตาลมันจะมีให้แกะตรงนี้นี่ นี่ แล้วก็ดึงปึ๊บมันมี bubble อยู่ข้างในอีกนะ เดี๋ยวขอดึงออกมาก่อนนะครับ ก็นอกจากจะมี bubble แล้วนะครับ ก็จะมีกันกระแทกมาให้ทั้ง 4 มุมนะฮะอย่างนี้ด้วย กล่องโคตรใหญ่ใหญ่จริงนะฮะ ดูจากข้างกล่องก็จะมีตัว BAFFARION แล้วก็มีฐานมาให้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวขอแกะ bubble ก่อนนะ มาเปิดกล่องนะครับ อันเนี้ยจะเป็นอีกด้านหนึ่งนะฮะ ก็จะเห็นเป็น artwork นะครับที่แบบ โอ้โห อย่างสวยอย่างคมนะฮะ นี่ BAFFARION นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ของเขาด้วยนะฮะอันนี้เป็นตัวหุ่นนะครับ แล้วก็เป็นยี่ห้อนะฮะ HEMOXION นะครับ X กับ TOYSCOMIC นะ มาดูที่ด้านข้างกล่องนะครับ ขออภัยที่แบบอาจจะใช้มือเดียวลำบากเพราะกล่องมันหนักด้วยนะฮะอ่ะด้านข้างกล่อง ก็อันนี้มันจะโชว์นะครับในส่วนของปืนนะฮะจิ้นเหวย Type 2 Particle Rifle นะฮะนี่แล้วก็โล่นะครับ อันนี้มันก็จะเป็น The Blue Horn Shield นะครับนี่ Blue Horn Shield โล่ที่มีเขานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นดาบเนาะจะเป็นแกนเจี้ยงนะ Sonic Sword แกนเจี้ยง Sonic Sword แต่ว่ามันจะมีสีเหลืองด้วยไงนี่สีเหลืองนี่คือเป็นเขาอันนี้หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ก็คือมีอาวุธ3รูปแบบนั่นแหละนะฮะ มีปืนโล่ดาบนะครับ แต่ว่าตัวดาบนะครับ จากหน้ากล่องเนี่ยข้างกล่องจะมีทั้งสีแบบนี้แล้วก็สีแบบนี้นะฮะที่รูปร่างไม่เหมือนกันนะครับ ตัวโล่ก็จะมีลูกเล่นมาให้นะฮะแล้วมาดูอีกฟากหนึ่งนะครับ ติด part effect นะนี่ Sonic Garden 002 Product Display ก็จะมี Part Effect นี่ แล้วก็ตัวของฐาน ฐานอาจจะดูธรรมดาไปนิดนึงนะ อ่ะ ประมาณนี้ด้านข้างกล่อง ก็เมื่อสไลด์กล่องออกมานะครับ ก็จะมีกล่องน้ำตาลนะครับ ที่อยู่ด้านในอีกนะ มา เดี๋ยวมาเปิดกัน และนี่ก็คือแผงนะครับที่อยู่ในกล่องนะครับ ด้านในทั้งหมดเลย ก็ชิ้นค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แล้วผมบอกเลยว่างาน HEMOXION เนี่ยก็คือจากที่ได้ต่อมา 2-3 ตัวเนี่ยก็เป็นงานที่ดีมากเลยนะ เป็นงานที่ดีมากอ่ะ ก็เปิดถุงมาดูก่อนแล้วกันนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูทีละแผงกันนะครับว่า part ชิ้นส่วนมันเป็นยังไงนะครับนี่ให้ดูกันคร่าวๆ เยอะมาก เอาออกมาทั้งสองฝั่งก่อน อันนี้ตัวฐาน ฐานแบบก็โอเคไม่ได้หวือหวาอะไรนะฮะ มีกล่องในกล่องอีก โอ้ เอาไว้ก่อน เยอะมาก และก็กล่องในกล่องนะฮะ อันนี้ก็คือ Part Effect แหละใช่ไหม BAFFARION Divine General Form นะฮะ ก็เป็น Part Effect แน่นอน แล้วก็อะไรเนี่ย สติกเกอร์นะฮะ สติกเกอร์ คู่มือเอาไว้ก่อน อันนี้อะไรเอ่ย น่าจะเป็นการแก้ไขหรือว่าเป็นสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์นะครับ บางจุด อันนี้ Water Decal นะครับ ก็เป็นแผ่นใหญ่ แต่ดูชิ้นแล้วชิ้นไม่ได้เยอะนะฮะ อันนี้อะไรอีก แผ่นอะไรเยอะแยะไปหมด ไม่ได้บอกอะไรชัดเจนนะ ต้องไปแปลเอานะ ก็อันนี้น่าจะใบซื้อเสริมนะครับ ใบซื้อ part ที่มันหาย โอเค ประมาณนี้ มาดู part ใส นี่ part ใสก็มีตามนี้ แยกกล่อง part ใสมาให้ก็โอเคแหละ อ่ะประมาณนี้ ก็สำหรับแผงทั้งหมดนะฮะจะมีทั้งหมด34แผงนะครับแล้วก็ตัวคู่มือเนี่ย เป็นแบบเย็บเล่มแล้วก็ค่อนข้างจะหนานะฮะ เปิดมาก็จะเป็นการแสดงนะครับแผงทั้งหมดนะครับของกล่อง BAFFARIAN นี้นะ ส่วนใหญ่เป็นแผงเบิ้ลนะครับ แล้วก็ในการประกบนะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราเตรียมแผงต่างๆมานะครับตามนี้ ในการประกอบหัวก็หน้าเดียวนะครับแล้วก็หน้าอกนะครับ เกือบทั้งเล่มเนี่ยเป็นขาวดำนะครับกระดาษเป็นกระดาษมันนะครับค่อนข้างหนาทำให้ตัวเล่มเนี่ยมันดูหนาไปเลยนะฮะ การประกอบ ดูจากรูปนะฮะค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ แต่ ค่ายเนี้ย HEMOXION เนี่ย มันต่อง่ายนะครับมันต่อง่าย เพียงแต่ว่าไอ้หุ่นทรงแนว super robot เนี่ย ยังไม่เคยทำมั้งค่ายเนี้ยส่วนใหญ่มันเป็นเน้นเป็น humanoid มากกว่าเป็นหุ่นยนต์แต่เน้นเป็นรูปร่างคนอะไรเงี้ย แล้วก็ ดูแล้วโครงในอ่ะตาม part ที่ดูอ่ะก็มีแหละก็คือโครงในแต่ว่าดูน้อยอ่ะแผงมันมีน้อยนะครับ น่าจะเป็นส่วนประกอบของเกราะซะเยอะนะฮะนี่ ต่อมาเป็นตัว นะฮะ แล้วก็ part อาวุธก็หลายหน้านะ แล้วก็ติดตรง part effect อีกนี่ แล้วก็ตัวฐานอย่างที่บอกฐานไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ ตัวนี้มันราคา 1,000 กว่าบาทนะครับผมดูใน Shopee นะ1,000 กว่าบาท ตัวนี้ได้มาจากทางร้าน PG Model นะฮะส่งมาให้ประกอบ นี่ จบด้วยหน้าสีของตัว BAFFARIAN ที่เป็นในส่วนของน่าจะเป็นเหมือนแบบเนื้อหาประวัตินะฮะ ทั้งของคนขับแล้วก็หุ่นแล้วก็ part อาวุธ แล้วก็ action นะครับ นี่ เท่านี้เลย จบ ต่อมามาดู part ชิ้นขาวน่าจะเห็นได้ง่ายสุด ชิ้นขาวนะฮะ หล่อมาดีพลาสติกโอเคนะฮะจะเป็นพลาสติกกึ่งเงากึ่งด้านนะฮะ แล้วก็ รายละเอียดร่อง detail ก็มีให้มา ได้ตัดเส้นกันสนุกแน่นอนนี่ ได้ตัดเส้นสนุกแน่นอน ค่ายนี้ทำดีอยู่แล้วนะฮะอย่างที่บอก เคยต่อมาหลายตัวละ แต่ส่วนใหญ่เป็น งานลูกค้านะฮะที่เขา ส่งมาให้ประกอบ ตัวเนี้ยแผงมัน34แผงก็จริงนะ เพียงแต่ว่า อย่างที่บอกว่ามันเป็นเบิ้ลแล้วเนี่ยมันยังเป็น ชิ้นค่อนข้างจะใหญ่นะฮะเห็นไหม ชิ้นเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่แต่ละชิ้นเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ ดูข้อมูลมา หุ่นตัวนี้เมื่อประกอบเสร็จก็จะสูง 24 เซน นะฮะสูงกว่า24 เซนก็ มากกว่า Master Grade ทั่วไป Master Grade มันอยู่ประมาณ18 เซนเนาะตัวนี้24 เซนก็ตัวก็น่าจะเท่าซาซาบี้นะซาซาบี้แบบ Master Grade อันนี้ เขายัดฟองน้ำมาให้ด้วยนะฮะกันชิ้นส่วนมันบิดเบี้ยวนะฮะ คืออยู่ในซอง ยัดฟองน้ำอยู่ในซองอยู่ในกล่องแล้วก็ในกล่องอีกทีหนึ่งคือแบบ คุณจะใส่ใจไปไหนนะฮะ อันนี้ part เหลือง ส่วนของดาบนะครับ ดาบนี้ก็เป็นฝ่ามือแล้วนะฮะ อันนี้เป็นเขาของโล่เนาะอันนี้เป็นเขาของโล่ ก็จะเห็นว่าเขาหล่อมาดีนะฮะพลาสติกนี่ จับพลาสติกเนี่ยมัน ไม่ได้มีความสากหรือไม่ได้มีความแบบก้องแก๊งอะ นึกภาพออกไหม คือพอจับแล้วพลาสติกมันมีน้ำหนักแล้วก็ชิ้นส่วนเนี่ยแน่นๆในแผงเลยนะฮะ ไม่ได้ยวบไม่ได้ย้วยนะฮะคือบางทีจับนิดหน่อยงานจีนก็ขึ้นฝ้าแล้วแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่งานนี้ค่ายนี้ดี งานจีนมีดีอยู่ประมาณ 4-5 ค่ายตอนนี้นะฮะแต่ถ้าค่ายไม่ดีเราก็จะเห็นอยู่ก็คือค่ายเดิมแหละนะฮะที่ก๊อปอย่างเดียว อ่ะอันนี้ร่องลายดูดิ นี่เขาทำร่องมาดีขนาดนี้ลึกแล้วก็สวยด้วยเห็นไหม คม ไม่มีครีบนะฮะแล้วก็ไม่มีคลื่นด้วยเท่าที่มองนะ ถ้าดูจากทางชิ้นใหญ่ๆชิ้นนี้ก็ได้ มันไม่มีคลื่นเลยนะฮะ ตัวที่เป็นชิ้นโชว์มันก็จะออกมาเป็นกึ่งเงากึ่งด้านนะครับอ่ะ ประมาณนี้ นี่ให้ดู detail อีกทีนึง นี่ มีร่องมีอะไรให้พร้อมครบแล้วก็ มันจะมีตัวของ สติกเกอร์นะครับ นี่เป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับเป็นแบบเงาๆนะฮะ แล้วก็ตัว water decal นะฮะหรือว่า decal น้ำเนี่ย1แผ่น ประมาณ2ฝ่ามือนะครับ แต่ว่าตัวของสติกเกอร์จะเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับ ชิ้นเล็กๆก็จะมีอยู่ตามนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ BAFFARION นะครับงานค่ายของ HEMOXION นะครับ X กับ TOYSCOMIC นะ นี่ ต่อออกมาแล้วก็จะประมาณนี้สวยๆก็คลิปนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทาง PG Model นะฮะที่ส่งตัวนี้นะครับBAFFARION นะครับมาให้ได้ลองมือกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะ อะไรแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับถ้ามีลิงก์เนี่ย โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนไปละบ๊ายบาย